ทำนาแต่เด็ก เป็นชีวิตของผม
เป็นอาชีพเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
เป็นปกติ นะผมว่าเป็นนักวิชาการก็ห่างเหินไปผมกลับมาทำใหม่ก็ปกติของผม
ก็เคยทำอยู่แล้ว
ไม่ใช่โฆษณาผมเป็นด็อกเตอร์มาทำนาเป็นตัวอย่างไม่ใช่ ผมทำผมอยากทำแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะช่วงนี้ก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมนะคะที่เราจะงดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นเทปสัมภาษณ์พิเศษรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์เพชรประเสริฐนะคะกลับเข้ามาพูดคุยสอบถามความคิดเห็นและก็ทัศนะของท่านอาจารย์ณรงค์กันต่อนะคะอาจารย์ขาประชานิยมเราพูดไปแล้วให้ความหมายแล้วก็ให้ความคำจำกัดความที่ถูกต้องที่เป็นรากพื้นฐานของสิ่งที่ดีงามที่สวยงามค่ะอาจารย์
ครับผม
แต่ณวันนี้เท่าที่เห็นกันอยู่ก็คือประชานิยมถูกนำมาใช้ในทางกลับกันเป็นในเรื่องของความเสื่อมเสียแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับคนในประเทศเท่าไหร่นัก
ครับผม ครับผม
อยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะว่าประชานิยมที่นำมาใช้ในวันนี้โดยการกำหนดกิจกรรมมาที่ชัดเจนก็คือโครงการรับจำนำข้าวโครงการรับจำนำข้าวก่อความเสียหายยังไงกับประเทศกับกลไกการตลาดหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ความเสียหายนั้นเกิดขึ้นจากแต่เบาไปหนักนะ
ค่ะ
ประการแรกเบาเนี่ย รัฐบาลไปสร้างความเข้าใจผิดสร้างความสับสนสร้างอวิชชาให้แก่ประชาชน
สร้างอวิชชา
แน่นอนอวิชชาแปลไม่รู้
ค่ะ
นะ ไปเปลี่ยนคำจำกัดความของคำจำนำ
อืม
ในลักษณะที่ว่า
ค่ะ
นะอันนี้เราไปสร้างอวิชชาชาวบ้าน ให้เข้าใจผิดหมดเลยนะ
ค่ะ
อันเบาแล้ว อันที่สอง มันทำให้เกิดการ สูญเสียตลาด
สูญเสียตลาดยังไงคะอาจารย์
เพราะว่าเมื่อเราไปจำนำ ในราคาสูงกว่าตลาด
ค่ะ
ก็จะทำให้ปริมาณการขายของเราเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยลดลง นะตอนนี้ที่ผมกล้าพูดก็เพราะว่าตัวเลขมันออกมาแล้วว่า นะปริมาณข้าวที่เราส่งออกนั้นเนี่ยลดต่ำกว่าปีก่อนๆและยอดส่งออกต่ำกว่าอินเดียต่ำกว่าเวียดนาม
ค่ะ
ทั้งที่เราเคยสูงกว่าเขามาตลอด
ค่ะ
นะเราสูญเสียตลาดไปแล้ว 3. การสูญเสียตลาดนั้นเนี่ยก็นำไปสู่การเสียที่รุนแรงขึ้นอีกนะ
ค่ะ
คือว่าขาดทุน
อืม
นะเพราะว่าถ้าเราจะระบายข้าวออกให้หมดเนี่ยขาดทุนแน่นอน
ทำไมอะคะอาจารย์
ถ้าเราจะขายราคาเดิมเนี่ย นะถ้าเราจะขายให้ได้กำไรเนี่ย
ค่ะ
ให้สูงกว่าต้นทุนที่เราลงไปเนี่ยนะ ราคานั้นก็จะสูงกว่าราคาตลาดโลก
ค่ะ ตอนนี้ราคาตลาดโลกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ก็ไม่เกิน600เหรียญ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะขายไม่ได้กำไรต้องเกิน600เหรียญแน่นอน
อืม
นะแต่ว่ายังก็ตามแล้วแต่ชนิดข้าวนะพูดรวมๆว่าประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะโดยประมาณ
นะ คราวนี้ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย นะเราขาดทุนแน่นอน นะ ประการที่ 4 ถ้าการขาดทุนนั้นเนี่ยนะ มันเป็นไปเพื่อคนยากคนจนทั่วประเทศก็ยังพอรับได้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าการขาดทุนนั้นเนี่ยกลับเป็นการขาดทุนแก่คนส่วนน้อย ที่ไม่ใช่ชาวนายากจนที่แท้จริง
ค่ะ
ถือเป็นความเสียหาย
600,000 คน
นะในประการที่5เนี่ยก็คือว่า เปิดช่องให้เกิดการคอร์รัปชัน ในกระบวนการ จำนำข้าว
เปิดช่อง
และเปิดช่องให้มีการคอร์รัปชัน
ค่ะ
นะ
ยังไงคะอาจารย์
ซึ่งช่องทางไอ้คอร์รัปชันเนี่ยมันก็มีมากมายถ้าว่าไปเนี่ย
ค่ะถ้ายกตัวอย่างค่ะอาจารย์ค่ะ
ยกตัวอย่างที่เป็นไปได้นะ
ค่ะ
เช่นว่า นะ ในการคอร์รัปชันง่ายๆนะที่เคยเจอมาแล้วปี47นะ
ค่ะ
พวกโรงสีเนี่ยบางแห่งนะที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ย นี่แบบคอร์รัปชันเบาๆเลยนะ
อืม
เขา จะรับจำนองใบประทวน
ค่ะ รับจำนอง
นะ ยกอย่างนะยกว่าผมเนี่ยนะเอาข้าวมา3 ตัน นะ มาให้โรงสี และโรงสีก็ตีราคา
ค่ะ
นะตีราคา หักนั่นหักนี่หักโน่นนะจาก 20,000 อาจจะเหลือแค่ 15,000 อย่างเงี้ย 13,000 นะ แต่ว่า โรงสีของงี้บอกว่า ช่วยแจ้งว่าเป็น10 ตันได้ไหม
อืมค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ไอ้7 ตันเนี่ยไอ้7 ตันที่แจ้งเกินไปนะ
ค่ะ
ผมจ่ายให้ทันทีเลย
ก็หัวกัน
จ่ายให้ทันทีแต่ผมจ่ายให้ทันทีนะสมมติข้าวราคา 15,000 ใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะจ่ายแค่สัก1,000 เดียว
แค่นั้นเอง
หรือ 2,000
แต่โรงสีไป
หรืออาจจะ
เก็บ15,000เต็ม
ถูกต้อง ก็ชาวนาไม่ได้เสียอะไรนี่
ๆค่ะ
แค่แจ้งว่า
จาก3เป็น10ก็เพิ่มมาอีกตั้งสมมุติว่าตันละพันก็ได้อีกตั้ง7,000
แค่นั้น
บาท
ก็ไม่ได้เสียอะไรนี่
อืม
ใช่ไหม
แต่ไม่ได้คิดว่าแล้วโรงสีได้
และไอ้3 ตันนั้นเนี่ยก็เป็นใบประทวนที่เขาขายให้กับโรงสีไว้แล้วเหมือนกัน
โรงสี
ก็แต่เขาใช้คำว่าจำนอง
อ๋อ
หรือจำนำ
ค่ะ
ใบประทวนคนที่เอาใบประทวนไปจำนำนี่นะก็ได้เงินทันที
ค่ะ
นะแต่เวลาจำนำต้องจำนำต่ำกว่าราคาที่ขาย
ก็ตามหลักการของการจำนำทั่วไป
สมมุติว่าในใบประทวนนั้นบอกว่าขายข้าว3 ตันตันละ 15,000 นะแล้วก็กว่าที่จะได้เงินต้องรอไปอย่างนี้
ค่ะ
นะ ถ้าโรงสีบอกเอ้ากูรอวันนี้เลยนะเอาไป 14,000 ทันทีเลย
1,000
นะหรือ 14,000 5,000 14,500
อืม ค่ะ
นะ 14,500 เขาถูกหักไปตั้ง500 บาทเขาก็อาจจะยินดี
ก็รู้สึกรับได้
เพราะได้กลับบ้านเลย ถูกต้องนะโรงสีก็คุ้ม เพราะว่า3 ตันที่ว่านี้ก็ไปเบิกยังเบิกได้กำไรนิดหน่อย
ค่ะ
แต่อีก7 ตันที่เหลือเนี่ยเต็มเต็มเลย
อ่ะถ้าอาจารย์บอกแบบนี้นั่นก็แสดงว่าเขาก็วินวินทั้งโรงสีทั้งชาวนาเองก็ตามแต่แล้วเราจะไปยุ่งกับเขาทำไมคะอาจารย์
ถูกต้อง อ้าวก็เงินไอ้ 15,000 ที่จ่ายไปจ่ายลมอ่ะ
อืม ค่ะแล้วก็เป็นภาษีของเรา
ใช่เลย
ซึ่งเอาไปให้กับโรงสี
<laughs> ซึ่งมันมีข้าวด้วยอ่ะ
ค่ะ
นะและโรงสีทำไงโรงสีพวกนี้นะหรือว่าชาวนาพวกนี้ก็อาจจะไปเอาข้าวเขมรข้าวลาวมาสวมนะ
อ๋อเอาข้าวของต่างประเทศเข้ามาสวม
ให้ชาวนาแจ้งใช่ไหมว่าเนี่ย 10 ตัน7
ค่ะ
ตันเนี่ยว่ามีข้าวอยู่7 ตันเท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆตอนชาวนาแจ้งไม่มีข้าวหรอก
ค่ะ
แต่ว่ามีใบประทวนแล้วเอาใบประทวนมาเบิกกลางได้นะ
ในประเด็นที่อาจารย์ยกตัวอย่าง
ทีนี้ไอ้ข้าวที่ขาดไป7 ตันเนี่ยมันก็ไปข้าวลาวข้าวเขมรมา
อืม
ซึ่งซื้อมาตันละ 5,000 6,000 นั่นเอง
ถูก
อะไรมาสวมตรงนี้
ค่ะในประเด็นที่อาจารย์ยกตัวอย่างแล้วชาวนาไม่ว่าจะเป็นชาวนาร่ำรวยหรือจะเป็นชาวนาจนก็ตามแต่
ถ้ามีโอกาสก็ทำเหมือนกันหมดแล้ว
แล้วถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะบอกชาวนาว่ายังไงคะเขาจะเดือดร้อนยังไงอาจารย์จะชี้ประเด็นบอกเขายังไง
เขาไม่เดือดร้อนนะครับ
ค่ะ นั่นเขาก็ยังทำของเขาอยู่เหรอ
ชาวนาก็ได้ เขาก็บางคนทำ
ค่ะ
นะก็ได้เนี่ย
อืม
ก็ได้นะ
ถ้าอาจารย์จะบอกว่าอย่าทำเลยเพื่ออะไร
ยากเพราะเขาถือก็ได้
อืม
โรงสีก็ได้
แล้วใครต้องเป็นคนมากำกับดูแลตรงนี้คะอาจารย์วิธีการ
ก็รัฐบาล แต่เมื่อคนรัฐบาลเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างเงี้ย ถูกไหม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าคนจ่ายภาษีต้องโวยไม่ใช่ชาวนาโวย
อืม
และถามชาวนาแกรับไหมแกไม่รับหรอก แต่นี่นะ ไม่ได้ว่าชาวนาทุกคน
ค่ะ
ผมพูดว่าเป็นช่องทางให้ชาวนาบางรายกับโรงสีร่วมมือทำเช่นนั้น
ค่ะเป็นหนึ่งช่องทางด้วย
นั่นแหละ
ค่ะ วิธีการอื่นๆความเดือดร้อนความเสียหายอื่นๆอีกค่ะอาจารย์คะ
ก็มีอีกนะความจริงในกระบวนการโกดังเนี่ยก็มี โรงสีเองยังโดนนะตอนที่ผมศึกษาปี47
ค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
นะ ก็ยกตัวอย่างว่า พอโรงสีนี่มีข้าว นะ แล้วก็ต้องแปรรูปข้าว เพราะ เมื่อรับข้าวเปลือกมาแล้วเนี่ย โรงสีต้องแปรรูปก็เป็นข้าวสารนะ จริงๆในโรงสีเนี่ยนะก็ไม่ได้ออกเงินเองนะตอนซื้อ
ค่ะ
รับข้าวมาออกใบประทวนไปแล้วใบประทวนก็ไปขึ้นเงินจากธกส.ถูกไหมแต่โรงสีเนี่ยมีหน้าที่ต้องแปรรูปข้าว
อืม
เป็นข้าวสาร
ค่ะ
นะแล้วได้ค่าแปรรูป นะ โรงสีบางรายก็จะนั่งบ่นกับผมบ่นผมฟัง นะว่า เวลาเราขนข้าวไปยังโกดังของรัฐนะ
ค่ะ
ไอ้คนคุมโกดังบอกว่าข้าวคุณนี่ไม่ตรงสเปค
ไม่ถูกสเปคชื้นบ้างอะไรบ้างสกปรก
ไม่ตรงสเปค ไม่ตรงสเปคผมไม่รับอะโกดังเนี่ยโกดังนี่ไม่รับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรโรงสีว่าโอ้โหฉันขับรถมานะ100 กิโลมาถึงโกดัง เขาไม่รับใจฉันคนกลับ
นั่นน่ะสิ
ไปปรับปรุงข้าวมันไปก็มาอีกไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
ค่ะอีกเป็นร้อยกิโลด้วย
ไอตอนนั่งคิดอย่างนี้มันจะมีคนแทรกเข้ามา
อืม
ก็เรียกคนทำเกาเปาภาษาก็เกาเปา
ค่ะ
<laughs> คืออะไรอ่ะว่าเอ้าตกลง เขาไม่รับใช่ไหม ผมสวมให้ไหม เอาข้าวผมไป
อืม
ได้เลย นะข้าวคุณขนกลับไปไม่ต้องเอามาอีก
เพื่ออะไรคะอาจารย์
เที่ยว นะ โรงสีก็อาจจะยอมนะบางที
ค่ะ
เพราะว่า ก็เขายินดีนะ เกาเปาเนี่ยนะพวกเกาเปาเนี่ยยินดีกับข้าวตัวเองเนี่ยที่โกดังรับไป
ค่ะ
คือคนที่เขารู้กันระหว่างโกดังกับเจ้าของข้าวเนี่ย
ค่ะ
ว่าถ้าเอาข้าวของคนที่มาเขาจะรับ
อ๋อเอาจากคนนี้มาฉันจะไม่รับนะ
ข้าวโรงสีมาเขาไม่รับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าใจรับว่าโรงสีรายนั้นน่ะต้องมาซื้อข้าวรายนี้ไป
อืม เพื่อที่จะให้รับ
รับ
จำนำ
หรือไม่เอาข้าวที่ตัวเองบรรทุกมาแลก
ค่ะ
นะแล้วเอาข้าวของเจ้านี้ไปโกดังก็รับ
ค่ะ
แต่เจ้าของโรงสีต้องจ่ายคนนี้ไง
อืมแต่อันนี้
และคนนี้เนี่ยมันร่วมมือกับโกดังเนี่ย
อืมก็ประสานประโยชน์กับโกดังไปเรียบร้อย
คือกลไกนี่มันซับซ้อนนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ลงรายละเอียดไม่ค่อยมีไง
ใช่
เนี่ยเปิดช่องทางการคอร์รัปชัน
ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้เราจะมีทางออก เราจะมีวิธีการ
ไม่มีหรอกครับนะทางออกมีทางเดียวว่าถ้ารัฐบาลซื่อสัตย์ก็แก้ปัญหาได้ก็เท่านั้นเอง
โอ้โหยากเลยนะคะอาจารย์คะ
ก็นั่นคือประเด็นไง
ค่ะ
ทีนี้คุณจะตะโกนโฆษณาให้ประชาชนลุกขึ้นมาใช่ไหมก็ยากอีก
ค่ะ
ไม่มีใครอยากจะมายุ่ง ยิ่งคนก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาก็ไม่พูด
ใช่
นะ
เพราะว่าเท่าที่ฟังจากอาจารย์นะวันนี้ชาวนาก็ได้ประโยชน์จากความไม่ซื่อสัตย์
บางส่วนถูกต้องชาวนาบางคน
ชาวนาบางคนก็ได้แล้วก็โกดังบางโกดัง
ก็ได้
โรงสีบางโรงสีทั้งหมดเลยมีส่วนที่ได้ประโยชน์
ใช่ ถูกต้อง มีคนจ่ายภาษีที่เสีย
คือเราเนี่ยแหละที่จ่ายภาษี
ถูกต้อง นั่นนะ เพราะอย่างนี้เองที่ผมเรียกร้องคนชั้นกลางลุกขึ้นมา
ค่ะ
เพราะคนชั้นกลางเนี่ยนะจ่ายภาษีสองต่อตลอดเวลา
บริโภคกับภาษีเงินได้
ใช่และภาษีเงินได้ถูกต้อง นะเรายินดีจะเอาภาษีเราไปช่วยคนจน
ค่ะ
แต่เราไม่ยินดีที่เอาภาษีเราไปทำระยำอย่างนี้
ค่ะ จะใช้อีกสักนิดนึงค่ะอาจารย์ขา มีสื่อต่างประเทศสื่อไทยสื่อต่างประเทศก็ตามแต่กำลังติดตามในเรื่องเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งจริงๆแล้วมีเสียงทัดทานเยอะมากแต่ว่าการดำเนินโครงการก็เป็นไปตามกระบวนการเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะรัฐบาลเชื่อว่า
ความเสียหาย ค่ะ
มีคนได้ประโยชน์จำนวนหนึ่งอยู่ข้างเขา
อยู่ข้างเขา
สองเขาเชื่อว่า กลไกรายละเอียดพวกนี้มีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้าใจ
อื
สามเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาเชื่อว่าเขาสามารถใช้สื่อและกระแสโฆษณา
ม
สร้างความมึนงงให้ประชาชนได้
ค่ะ
เมื่อประชาชนมึนงงคนที่ลุกขึ้นมาคัดค้านก็จะน้อย ซึ่งจริงนะ
เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศได้รับประโยชน์
ถูกต้อง นะ ถ้าที่คนเหล่านั้นไม่กล้ามาโต้เถียงกับผมว่าส่วนใหญ่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้าเราเขียนคำอธิบายไปในเว็บบางเว็บเนี่ยไม่ลงให้
อืม
คือเขาไม่พร้อมจะรับฟังคำชี้แจงที่เป็นข้อเท็จจริงมาถกเถียงกันว่าที่ผมพูดนี่จริงหรือไม่จริงมาเถียงกันอีกทีหนึ่งเรื่องตัวเลข
ค่ะ
ผมยอมรับนะถ้าคุณมีตัวเลขถูกต้องกว่าผมก็ยอมรับผมตัวเลขผมผิด แต่ไม่ใช่มัน ใช้ นามปากกาแฝงด่าทอต่อว่า ทำตัวเป็นแรกูล่าอยู่ในมุมมืดของออนไลน์
ค่ะ
เพราะแรกูล่ามันกลัวแสงสว่าง
ค่ะอาจารย์ ค่ะพูดถึงเรื่องของกลไกตลาดกลไกราคา
ครับผม
อาจารย์จะอธิบายยังไงคะ
คือนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเนี่ยก็พูดตรงนี้อยู่แล้วแหละว่า อะไรก็ตามนี่นะ ถ้าคุณไปขายสูงกว่าราคาตลาดปกติมันจะขายไม่ออก
ค่ะจะขาดทุน
ทีนี้ถ้าคุณจะขายมันออกก็คุณต้องขายตามราคาตลาดใช่ไหมแต่พอคุณขายตามราคาตลาดคุณก็จะขาดทุน
ค่ะ
เพราะคุณซื้อมาสูงกว่าราคาตลาด
อืม อันนี้ง่ายๆเลย
ง่ายๆครับ
หลักการพื้นฐาน
พื้นฐานมาก นะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพูดตรงนั้นนะ
ค่ะ
พอเขาเถียงไม่ได้ใช่ไหมเขาก็หันกลับมาไงว่า ผมยินดีขาดทุนเพื่อคนส่วนใหญ่ไง นะเพราะประเด็นเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่มีใครเถียงไง
ค่ะ
ผมจะเถียงให้ไง นะ
ว่ามันไม่ใช่นะ
เพราะมันไม่ใช่แต่เรื่องกลไกตลาดคนพูดอยู่แล้วว่าคุณไปซื้อของมาราคาแพง
ค่ะ
แพงกว่าราคาตลาด คุณก็จะขายไม่ออก ถ้าคุณจะขายให้ออกต้องขายตามราคาตลาด แต่ถ้าคุณขายตามราคาตลาดคุณก็จะขาดทุน ซึ่งเขาก็เถียงไม่ได้
ใช่
แต่เขาไปพลาดว่า ก็เราจะขาดทุนเพื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะผิดตรงไหนยังไง
อืม
ผมก็เถียงว่าไม่ใช่ขาดทุนเพื่อคนส่วนน้อย
ค่ะ ขาดทุนเพื่อคนส่วนของคุณเนี่ยนั่นแหละ
คนส่วนน้อยไม่ใช่คนส่วนใหญ่
ค่ะ
นะส่วนน้อยยังไงก็พี่สวยเลยชาวนาเฉพาะตัวเลขชาวนาแท้ๆก็ส่วนน้อยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แถม เงินส่วนใหญ่หมดไปคนไข้600,000 รายเอง หนักเข้าไปอีก
ถ้าเราจะบอกว่า กลุ่มที่จะได้ประโยชน์นอกจากชาวนา600,000 รายที่ได้ประโยชน์เต็มๆนะคะอาจารย์